เล่นเคลแบกจะเป็นต้องเล่นคู่กับ Slayer ไหมผมมองว่าเคล เดอร์มาเซียเก่งกว่าก็คือยื้อให้ข้างหน้าถึกๆครับแล้วก็ให้เคลฟาดไปเรื่อย
โอ้ยชูริมาเป็นไอ้นี่
เราเหมือนเล่นเคล
สมบัติของกู
ห้าบาทแต่เก่าๆเชียร์ไหนพี่ได้แชมป์ดุ๊กมาอีกแล้ว
แชมป์ดูสีสีส้มมา
สีฟ้าดิ
อุ้ยเอาว่ะตึงๆเด้
กายไงกายไง
ตึงก็ตึงก็ตึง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 เอ้ยผมชอบไอโนอยู่อันนี้ผมก็ชอบนะ
เออดีเก่งจัดเอ้ยคิดได้นั่นน่ะเมื่อ unit Slayer ได้สร้างความเสียหายเฮียเลยก็คือเหมือนทุกตัว มี Giant Slayer เอ๊ะ Titan Resolve จริงๆถ้าเป็นเวอร์ชั่นผมธรรมดาผมจะหยิบขวานะครับ ก็คือเอาตัวสามบาทมาเล่น แต่เราจะ force วันนั้นเราไปไอ้เฮียเคสอง เฮียเคนี่ชื่ออะไรวะ นี่ลงคู่กับนี่
แจ๊บโอ
เฮ้ยผมซื้อผมขึ้นเวลไม่ได้อ่ะผมทำงี้ปะ โลทีหนึ่ง อ่า
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop แม่หอยโควะไม่มีเลย พี่จระเข้ป๊อปปี้ทิสนาสองดาว no trail but I think it win because I two star three unit right mod right right พ่อ ผมขึ้นเวลก่อนนะ ถ้าผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมขึ้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเราได้ Echo ปั๊บโคแม่งห้าเปอร์เซ็นต์มันจะไปยากอะไร เว้ยแต่ผมไม่มีไอเทม Echo แล้วมีหมัดเอ็กคานูกับตันเวนไม่ได้ใช้เลยวะหยิบตาไอ้นั่นมาเหรอชาโดว์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบถ้ามันถึงครบปุ๊บก็จะหิวปิ้ง
ยืนหน้าเดี๋ยวจะได้โดนแปดครั้งไวๆ
มันจะไม่ได้หิวใครไง <laughs> จะตายหาไปเลย
วิโลขาวมันเด้งขึ้นมาแล้วชาโดว์หกบึมเก่งชาโดว์หกเวนอะ
จะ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 ว่าจะไปอยู่
แม่งโคตรลงโทษพวกไอ้นั่นเลยแต่หกมันต้องใช้สองอันนี่หว่าแม่งโคตรลงโทษพวกพวกไม่มีการเบรกเกอร์แบบพี่เห็นแล้วแบบอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช้อันเดียวพี่แต่ว่าต้องได้เซนหน้าเร็ว
อ้าวเหรอมันมีห้าตัวเหรอจำไม่ได้วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็มันมีห้าตัวใช่ ลงโทษคนมีการเบรกเกอร์คือยังไงวะ
คนไม่มีไงโลกมันเยอะไง
อ๋อผมได้ยินว่าคนที่มีหัวงการเบรกเกอร์มันเคาน์เตอร์กูไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าใครไม่มีอ่ะโอ้โหแบบแจ๊บแจ๊บอ่ะมันได้กี่เปอร์เซ็นต์วะอ่านจำไม่ได้วะเนี่ยโล่ป้องกันร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดสัตว์
แปดสิบเปอร์
โล่แม่งปิดทับหลอดขาวอ่ะหกคือโล่โคตรหนาตีมาเข้าตัวใช่หกแม่งแบบตึงจัดอะแต่หนูชาโดว์หกแตกแปดเจอซีรีส์หกธง เอาพุทเวอร์เกินเหรอหกธงเฮ้ยมันไม่มีน้ำตาให้พี่เลยแคทบอยพี่ต้องหยิบดาบ
แค่ผมไหมผมผมก็อยากได้น้ำตาผมต้องใช้บูบัฟไง
ไม่พี่ต้องใช้ฮอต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 
นี่ผมไม่ได้เฮียอะไรเลยทีเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยวตัวที่เราใช้มาแล้วครับโอ้สา detector มานานใช่ใช่ไม่คิดจะ
ชอนวาย this just the beginning
มาให้ เลยเลย ไอ้ที่มันอะไรวะเนี่ย starter pack ไอ้นี่ผมเหรอ starter pack ชื่ออะไรวะเอ้าแล้วผมไม่มีสิบบาทอะดิเวโมเดลเออเอออยู่เลย starter pack วอยเนี่ยสามตัววันนี้ econ แย่นะครับ econ แย่นี่ต้องขายทั้งบอร์ดเอาสิบบาทไปเลยจริงๆเราไม่ควรอัพเวลด้วยซ้ำเราต้องมีสิบบาทแต่ผมอยากรีบขึ้นไปหาเอโคไง อุ้ยเกือบชนะไอ้ศาสตร์งูแม่งเหลือเลือดสี่สิบ ไม่ต้องเล่นและเอโคอ่ะ
เรียกอะไรแทน
ใครสะไอ้เฮียแม่งมาแล้วไอ้สัตว์
ตะยังไง
สะไหมจ๊ะสะไหมจ๊ะหนึ่งหนึ่งกูไหมบึม
ดามาดีมาเข้า พี บี อี มา
เข้าอะไรมานะ
เข้า พี บี อี มาไงหมด สอง วีศูนย์
อ๋อ ไปขายสายเลยละกัน
พี่คิดว่าใครใส่ อาร์คแองจูเกาบ้างวะพี่
คิดไม่ออกเลย
ใครใส่ไง
ก็ไม่เก่งอยู่ดีช้ามานานเยอะเกินแค่สายต้องมีกันเบสเว้ยพี่ลองพี่หลังจากที่พี่เล่นวอยมาหลายรอบรู้สึกว่าสิ่งที่ใครสาขาคือกันเบสเพราะว่าบางทีมันชอบ
ไม่มันใส่อาร์ค
dash ไปฝั่งศัตรูแล้วมันโดนลุมยิงตายก่อนที่มันจะ cast อีกทีเพื่อเพื่อทำ damage mana มันเยอะถ้ามัน cast ผิด position เมื่อไหร่อะนั่นแหละโดนลงโทษตายเลย
ใครใส่ผมเก่งอะดิ ไม่แคสเลยอ้าว
bug ไงวอยจัดไปไม่ผมไปอันนั้นได้ดิ challenger โง่ๆ challenger หกอะ
ชาดำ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 
challenger ผมสามมันเนี่ย
ได้น้ำตามาแล้วหนึ่งอันเอ้ยแต่ ที่ผมกำลังสงสัยว่าไอ ไอราชวังขุนศึกนี่มันเป็น Radiant อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่เข้าใจคำถาม
ไอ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 หรืออะไร portal เนี้ยมันเป็น Radiant Dragon Treasure อย่างเดียวใช่ไหมผมสังเกตหลายทีแล้วแม่งได้ชอบได้แต่ item แสง
อ๋อไม่เคยสังเกต
เดี๋ยวนะอันรอบเนี้ยพี่ดูเลยชิ้นตรงกลางจะเป็นของแสงเสมอผมไม่เลยไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่แม่งชอบเป็นของแสงอยากได้อย่างอื่นบ้างอยากได้แบบ
อืม
Chaos บ้างอันธรรมดาบ้างอะไร Chaos มันจะได้แปลงสายเยอะไงส่วนอันธรรมดาก็จะกลางๆหน่อยที่ชอบได้แต่ item แสง
แต่มันชอบอะไรโกงๆอ่ะ
ไม่มันไม่ได้โกงพี่มัน <laughs> บางทีมันไม่ได้อยากได้ item อะบางทีของเรา perfect ไปแล้วอ่ะแล้วก็แบบอ่ะมี
ใครๆเขาอยากได้
item แสงกูก็ไม่รู้จะถอดยังไงที่ถอดก็หาอย่างยากใน Radiant Treasure Dragon
นี่ไง Pandora item ตามมาหลอกหลอนกูเยี่ยมผมชอบอันนี้มากเลยเอาอันนี้นะ Pandora item ไม่เอามันได้โล่อะกี่แม่งโคตรจะดองอะใช่พี่ไอเคโคมา ผมอยากแปลงไอโอเนียแปลงได้ปะ ได้ดิใช่ปะจริงแค่บอยตอบพี่แล้ว
จริง
ผมจะพูดอะไรวะผมอยากเล่นไคซาไอโอเนียวะแต่ผมไม่มีตะหลิวอะอยากเห็นไคซาเป็นไอโอเนียได้ตีเร็ว
เอ้ยเก่งเก่งผมเคยลองแล้วส่วนถ้าได้แปลงสาย ไคสะมาก็เล่นเป็นแบบไคสะเอไคสะคู่ยาโอะแล้วก็เล่นในวันนี้เก่งอยู่
เออเพราะไคสาตีเร็วจาก
ได้ตีเร็วพี่
Challenger อยู่แล้วแล้วก็เป็นไอโอเนียได้ตีเร็วมันมีใครที่เป็นไอโอเนียแล้วได้ตีเร็วปะจินได้เอ
ไม่มี
ดี ออกมาเลยเอาตีเร็วมาอยู่ในแปลงสายเพราะมันไม่มีใครได้ตีเร็ว
ผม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 ไล่ได้หมดเลยบางว่าใครได้อะไรจินได้ เอ ดี ไอเซตได้เลือดไอเรเลียได้ลดความเสียหาย
ไอเรียไม่ใช่ได้เกาะกับเมจิกลิซิตเหรอ
ไอไอเลียได้เกาะกันเวทแล้วเชนได้ลดความเสียหายเอ่อคาม่าได้เวทแปงสายได้ตีเร็วยาโอะได้ดูดเลือด
เออ ดูดเลือด
อาลีได้ regen mana กระจอกทุกอันเลยเฮีย
มีคาม่าดี
มีโจโจ้อะดี
อ่ะโจโจ้คาม่าก็โจโจ้คาม่าไอเรียตรงคอนเซปต์ดิเซตได้คีเออเซตได้คีเซตนินจา
โจ เออ
เอาจริงผมบัตรเทอร์เตอร์ไคสาได้ปะเนี่ยไม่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 ถ้าถ้า Challenger ล้วนไคสาไม่ไม่ไม่ค่อยต้องการ ไม่ค่อยต้องการดูดเลือดเท่าไหร่เพราะว่า output มันสูงสูงเกินที่จะต้องมานั่งดูดเลือดเชี่ยเนี่ยภาพฝันคนดูใครเขาหยิบตะหลิวกันไอสัตว์โอเค
มีมีปะล่ะก็ใช้ได้อยู่
มันเล่น Challenger อยู่ไอ้เหี้ยที่มันหยิบไปอ่ะ yes แม่ กูว้าไปดูเนี่ยมันเล่น Challenger อยู่เนี่ยมันน่าจะแปลงมันมีธนูด้วยน่าจะแปลงเชนเป็น Challenger มันฝันต่อไปนี่มันจบแล้วจบแล้วขาดแค่ยาสูบอะ Challenger หกเก่งนะใครเขาหยิบแปลแรก ปกติคนไม่ค่อยหยิบไงตะหลิวอะก็เดี๋ยวเราได้ตะหลิวจากวูฟไม่เซิร์ฟถ่ายครับไม่เล่นครับมาห้องน้ำครับเกียรหาเล่นก็เล่นแค่ตอนคืนวันละเกมวันละเกมด้วยซ้ำเร็วเฮียอะไรสิบนาที
แล้วต้องคืนแล้วต้องคืนหาเร็วป่ะ
ห้านาทีอะอย่างน้อยห้านาทีเฮ้ยงูแบกกันมาจากไหนเนี่ยครับบอยที่หนึ่งอะ
ไม่รู้มันรอผมกำลังดูอยู่ว่ามันเล่นมันจะเปลี่ยน
มันจะสามดาวแล้วนะก็เนี่ยแค่บอยถามใครใส่อาร์คแองกับจูเนี่ย
อ๋องั้นก็แสดงว่าแม่งเล่นยาวเลยนะถ้างั้น
ที่เขาไป ที่เขาเป่าใหญ่ ไปยาวใส่กากอยเลยไหมยังไม่อยากใส่ครับรอรอเวฟวูฟก่อนเดี๋ยววูฟได้สแลมไอเทมแล้วจงแค่บอยไปละชาโดว์เหรอได้เกวนยังก็เกวนบูบับอาร์คแองนะอาร์คแองมันจะเก่งจูเกาเก่งเยชันเจอร์ตีกันเขาเวลเจ็ดแล้วนี่ว่า อ้าวผมชนะดิอ้าไอเฮียใครสารเลือดเหลือน้อยเกินเขา Challenger สามตกลงเขาแปลงสายปะเนี่ยไม่แปลงแล้วหยิบไปทำเฮียอะไรวะไอสัตว์
เอาตัวเฉยๆเปล่า
อ๋อ
เอาแค่ตัวยาโอะ
เอายาโซนะแล้วแม่งลงยาโซสองตัวเลยสัส
แสดงว่าแสดงว่าหยิบตัวจริงทั้งนั้นนะ
เออ ดุบทองว่ะ ฮะ ทำไมพี่ได้ดุบทองสองอัน
โคตรเทป เอาเลยปะ
What
เลยปะ
What What the fuck is this เออผมขาดยาสุโอะอยากได้กันเบสว่ะตีนี้ทิ้ง ถ้าน้ำตาได้ฮอต
อยากได้เชนตัวหนึ่งว่ะ
ผมต้องตีเชนเวทอีกอันหนึ่ง
เออได้เชนแล้วโอเค
ธนูอีกอันเหรอ
เอ้ยมึงได้ไลท์เหรอเฮล
ตอนนี้คืออยากหาตัวห้าบาทเลยอะ
ได้ได้ได้ใครมาก็น่าจะเอาเรื่องเลย
<laughs> เอ่อ Savage Bin อ่ะ อันนี้ดีนะของออน Challenger Case เอ๊ะโยนป้าคนดูแล้วเราหาห้าบาทตัวหนึ่งแล้วเราซัดเลย แล้วเราก็แปลงเลย ผมว่าผมว่าใช่ นี่คือ is a way is a way to โยน คือผมขอห้าบาทตัวเดียวอะแล้วผมซัดตา Challenger แล้วผมดุบทองสองอันอะ is a way to โยนอะกูพูดแค่นี้แหละ แต่แล้วตา Challenger ต้องฝากใครอย่างเงี้ย เออน่าจะต้องฝากเซตโจโจ้ป่ะ ฝากยะฝากเชนเผื่อเผื่อเชนต้องเล่น ฝากเซตโจโจ้ไปก่อน is two way to โยน let's go เอาอะไร เอาตัวอะไรเวลเวทจริงๆได้หมดเลยนะ ผมอยากผมอยากได้ไฮเมอร์ว่ะ stun รัวๆ ใส่แม่งแค่ตา Challenger เลยตีเร็วแล้วเอ้ย ต้อง เอ้ยไหลอยากได้ไหล มันไหลพายุหมุนน่ะ ผมอยากได้ไหลอ่ะ ไหลผมแหน่งกันแนงนะครับ ไม่ไม่เอาตัวหน้า ไม่ไม่เอาคาเซนเต้ไม่เอาไซออนอ่ะ <laughs> ที่นี่ก็ไม่เอาได้ปะ
เอทอกไปดิ
เอ้ยดูได้ไงอ่ะ มันใช่หรอแคทบอยมันไม่ใช่นะ
เอาเลยขายของขายสะลุยทอก
ไม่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 ที่นี่ไม่ทำแบบนั้น
แต่แต่แต่ถ้าเป็นประเทศผมผมทำนะ
มันมันมันโยนเกินนะดิเฮดสองมาก็ yes พี่ไม่เชื่อมั่นเลย ไม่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 ฉันโคตรจะไม่เชื่อมั่นใน เอ ท็อก Challenger เลยนั่นมันเห็นภาพเหรอวะไอ้เหี้ยผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้มันมันจะซีซีไวป่ะเพราะมันตีไวอะ ไอ้ที่ตีสามทีมันอะนับป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
โป๊ะ
แต่มันเร็วอยู่แล้วแต่มันเร็วอยู่แล้วนะ
ตัวตึงห้าป่ะ ฝากของหาตัวใหม่ไม่ผมต้องการหยิบแล้วผมใช้ดุกทองสองอันให้มันจบจบเกมไปเลย ผมเลยไม่ได้ต้องการเอท็อกไงเอ้ยตะหลิวตะหลิวเอ้ยตะหลิวไม่ได้เอ้ยตะหลิวทำ Challenger ได้ในเมื่อไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยขอล็อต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 
ไอ้ผม ไป Challenger ได้
ขอร้อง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 
Challenger ได้
แต่งกาแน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 งเลยทีเดียว
อุ้ยอลิฟอร์สมันห้าสิบ donation แดงกันแดงหรอครับนี่ไงนี่ไงอันเนี้ยพวกคุณอยากเห็นว่าฝากใช่ไหมอันนี้ผมทำได้นะ ผมเอาคาริต้าออกอ่ะอันนี้ฝากได้ ฝาก เพราะเราทำ Challenger เยอะอ่ะหกละ เรา Challenger แปดได้อะค่ะแค่ยาสูเดี๋ยวเราขึ้นเวลกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพรีเขา ถึงหน้าลงนี้ปะยังกันนอตสี่ยังกันนอตสี่เลยกัน ยังกันนอตสี่ Challenger ดาคิน ใช่ไหม auto attack คนไหวเลย จ้า จ้า จ้าแอนิเมชันดูไม่ค่อยไวขึ้นเลยหมายถึงแอนิเมชันที่ทุกสามทีจ้า จ้า จ้า จ้าไอ้ที่แม่งโดดเป็นลิงเลยสัส ไอ้เราผมแม่งโดดเป็นลิงเลยจ้อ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 ตลกจัด damage เท่าไหร่เนี่ยห้าพันสองเออว่ะ damage เยอะกว่าใครใส่ที่มี item เต็มไปเลยปะไปเลยปะหยอกหยอกอ่าจริงๆถ้าอยากไปผมมองว่าเราควรหาไคสะใหม่ใช่ไหมแล้วเราเอา Bloodthirster ให้เอท็อกแค่นั้นแหละเพราะตอนนี้เอท็อกไม่มี Slayer มันดูดเลือดไม่ได้เฮ้ยหรือว่า Slayer มันได้ดูดเลือดอยู่แล้ววะแคทบอยโดยที่ไม่ต้องลง
มีมีดูดเลือด
ไม่ไม่ถ้าไม่เล่นเลยนะ
แต่ดู ถ้าไม่เล่นเลยเอ่อผมไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มันไม่
มันเขียนว่า Slayer ได้รับค่าดูดเลือดต่อความที่ทำได้
มันไม่ได้เขียนมันเขียนไม่เหมือนไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรวะมันเขียนไม่เหมือน Dead Eye อ่ะลองไปนั่งอ่าน Dead Eye ดิพอ Dead Eye มันไอ้นี่เหมือนกันอ่ะมันแบบมันมีเหมือนกันว่าได้เพิ่มหนึ่งช่องอะไร
ติดตัวอ๋อต้องเขียนคำว่าติดตัว
เออนั่นแหละอันนั้นอ่ะไม่เนี่ยเลยเลยเหมือนจะไม่มี
โอเค แต่ว่าผมไม่ได้มันมันมันเป็น passive ผมไม่มี passive ก็คือบังคับลง Slayer เพื่อให้ได้ดูดเลือด
เนี่ยเห็นไหมเอ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่เป็น Chaos เหรอ
เอ้ยไม่มีแสงอะ
อุ้ยนี่เป็น Chaos
โอ้โหอะไรอะ
ถ้า Chaos อะไรเก่งวะ ต้องได้ Shadow ไม่ก็ Slayer อะ
ป่า Challenger ไปกูโยนสุด
นี่แหละอันเนี้ยผมกำลังบ่นเลยว่าผมไม่เคยเจอเลยผมได้นี่บ่อยอันเนี้ยไอ Chaos ดีอยู่
ไปสุด
เดดไอ ธง
เอ้ยเดี๋ยวนะผมนาซัต
ธงก็ธงนะ
Challenger เดี๋ยว Challenger เกม let's go เฮ้ยเดี๋ยวผมตีนี้ทิ้งด้วย นี่ไงไม่ใช่ตีกระจายตีกระจายไข่ไว้คุยให้กากอเลยสัตว์เออมีอันนี้ต้องตีกระจายคาริต้าดีสุดเออไม่มีละ Challenger เกม
The void has breached the
ขอไข่สาสองดาวธรรมดาได้ปะ
เอ้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ตา Slayer หรือนี่เลยวะ
เออใช่ Heimerdinger ว่ะคนดู Heimerdinger พวกคุณว่าไงชาเลนแปดเจอ โอ้โหเอ นะชื่ออะไรวะ ยาโสมาอยู่นี่ดิยาโสมันย้ายไปอยู่ชูริมาไอ้สัตว์ ยาโสผมลอยไปพักเลยวะ เชี่ยเก่งชิบหายศาสตร์ ใครสา
<laughs>
<laughs> มันเจ้าแปลกใครสามีดูเลือดเก่งชิบหาย เชนผมสอง เชนผมสอง ผมว่าเราไปอย่างงี้ปะ ผมไปเชนนี่ผมไฮเมอร์นี่ แล้วผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้ แล้วผมขายนี่ผมลงนี่ แล้วก็เชนก็เป็นนี่ <laughs> เอ้ยดุบดุบดุบนี่กัน <laughs> ชาเลนแปดเจอไอโอเนีย เลสกึมครับเลดี้เอเจเทอร์แมน มา ที่ดูไฮเมอร์ตีดิหัวโยกสัตว์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาป้อมปืนไอ้นี่นะเอ่อ repair repair สตัน ปร อี ไฮเมอร์ชาวล็อก ผมอยากได้ ไม่ใช่เงินน่ะเอาเอา repair คือป้อมปืนมันไม่ได้ตีเร็วตามไฮเมอร์ใช่ไหมมันใช่ปะมันไม่ได้เหมือนอันเก่าๆอ่า repair that's right ไคซาสองดาว that's right จริงๆผมน่าเอาเรียวแทนซามิล่าว่ะ บอยโดนแอนเจอร์แปดไฮเมอร์เหมือนมีสามตรง มันตีเร็วตามไฮเมอร์ป่ะอันเนี้ยหนึ่งจุดเจ็ดไม่เร็วนะครับ
โอ้ยทำไมกูไป
โอเคเรา รีขึ้นมาใหม่
เออกูเจอไอ้ที่นี่สองรอบไปเลยฮะ
แล้วทำไมความเร็วโจมตีผมไม่เพิ่มขึ้นนะบั๊กเอาในสองจุดกว่า นะเอ๊ะตกลงมันเร็วตามปะเนี่ยไม่ได้นี่ตกลงมันตีเร็วตามเหรอได้รับ Apex Turret ที่จะวางบนสนามต่อสู้พร้อมช่องใส่ item อัปเกรดนี่ไง Apex Turret จะแบ่งจะแบ่งปันความเร็วและพลังเวทจากไฮเมอร์อ๋อเร็วตามว่ะ งั้นเอา regen มาถูกแล้วผมจะให้มันมาเป็นแทงโอเคเร็วตามโดนโชจินกูนะไอสัตว์ พวกคุณเคยเห็น ซี ซี ไม่จำกัดปะครับ พวกคุณเคยเห็น ซี ซี ไม่จำกัดจากน้องไฮเมอร์ดิ้งดองปะครับ ไม่ได้จะรู้นะ
ชาเลนเจอร์
ฮะ
ชาเลนเจอร์
เออเชื่อผมอยากได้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 ซ่อมสามอันหน้าเบเบตมาสองตัวเลยวะ รอซื้อจังเบเบตถ้าเราเปลี่ยนเบเบตเราจะไม่มีแทงข้างหน้าใช่ไหมเราไม่เปลี่ยนผมอยากได้ป้อมสามอันโลทีหนึ่งดิอ่าป้อมมาที่สอง เหลืออันหนึ่งถ้าซ่อมสามอันผมสองวิเกิดใหม่สองวิเกิดใหม่สองวิเกิดใหม่อ่ะผมโคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะเบเบตแทนเซตไม่ได้ไอวเนียดิไอวเนียได้ซีซีนะ ได้หมายถึงเซตอะได้ซีซีแล้วมีจังกันนอตด้วย จังกันนอตคู่กับหมา ไฮเมอร์ดิ้งดองสองจุดสาม ปาระเบิดไก่ไม่ต้องเล่นซีซีไก่ตาย ใครสะเบิร์ด มามามาพี่ชายเชื่อคอมผมเก่งเฉยดิ เอาตังค์มาหนึ่งไม่เอาไม่อยากได้ตังค์ คุณเห็นซ่อมซ่อมสามอันเปล่าซ่อมสามอันแม่งโกงนะเว้ยสองวิสองวิสองวิเกิดใหม่สองวิเกิดใหม่ขอตังค์นะเอ้ยไม่ใช่ขอซ่อม อ่าเรียบร้อยซ่อมสามอัน <laughs> พวกคุณโดนนะแปลงสายสามชิ้น <laughs> ไม่แปลงสายสามชิ้นไม่เท่าไหร่เว้ยแม่งเฮี้ยตรงที่ผมได้ดุกทองสองอันอะ อันนั้นคือเฮี้ยมาก
ไอ้รูปทองพี่ใส่ใครไป
ไฮเมอร์ไง <laughs> ลาก่อนเอทอกไม่รู้จัก stun คุณดูคุณดูข้างหน้า stun ยาวๆป้อมพังแล้วสองวิเกิดใหม่ปั๊บมาอีกรอบมาดิเนี่ยไก่เสียเวลาตีป้อมเห็นปะ ป้อมพังปั๊บสองวิปั๊บปั๊บเกิดใหม่เนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วไก่ตีป้อมปั๊บปั๊บสองวิเกิดใหม่ เนี่ย
เหี้ย
มึงตีป้อมกูทั้งวันนะเพื่อน ตีป้อมกูทั้งวันอ่ะป้อมกูรับ damage ไปสี่พัน บอกแล้วป้อมสามอันอ่ะโกงป้อมอมตะเหี้ยสองวิเติมสองวิเติมอ่ะโดนอ่ะบอกเลยโดนเกมนี้ลืมไปแล้วเหรอ
อืมโดนไอ้นี่ต้องสู้นะไม่ได้สู้ชูริมาไม่ได้ regen เลือดแม่งโหดเกิน
ระหว่างลาบาดอนไฮเมอร์กับไออีไฮเมอร์
ลาบาดอนปะ
เอาไม่ไอเหรอมัน auto เยอะเหมือนกันนะมันเป็น challenger
ไม่แต่แต่ถึงว่า ลาบาดอนมาป้อมมันก็แรงขึ้นด้วยไง
อ๋อเออก็จริง
ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้
ลาบาดอนเดสแคปต่อไปเรามาเจอนี่ไงน็อกซัดน็อกซัดชื่ออะไรนะ น็อกซัดงูแบกคุณซูไฮเมอร์มันไม่มีคุณซูไม่ใช่หรอเมื่อกี้
พี่ปื้ม
คุณดูคุณดูป้อมผมเรามานับกันนะครับว่าเขาจะเกิดกี่รอบ อ่ารอบที่หนึ่งนะครับโอ้ย อุ้ย อู้ อู้รอบที่สอง <laughs> ตายเลย ไฮไลท์เหมือนจะอยู่ที่ turret นะครับไฮไลท์เหมือนจะอยู่ที่ turret นะครับขอทำปกก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งกดยอมได้ป่ะเพื่อนแป๊บนึงนะ ไฮไลท์ผมอยู่ที่ turret นะครับนี่ครับตึงๆก็หนึ่งก็หนึ่งก็หนึ่งก็เหนียวเหนียมกึมครับก็เหนียวเหนียมกึมเราเจออะไร เจ โฟ กับไก่ เจ โฟ กับไก่อย่างนั้นหรือแต่ผมต้องหลบ เจ โฟ นะเฮ้ยเชี่ยมันเตะป้อมออกสนามได้ป่าวะแคทบอยไอ้เชี่ยคาเซนเต้อะ คาเซนเต้มันเตะป้อมออกสนามได้ปะ เฮ้ยมัน stun ไฮเมอร์ผม ป้อมเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่งมาแล้วเติมไว เติมไวแล้วยิงไวมากเติมไวแล้วยิงมาก stun กองหลังไปครับจังหวะนี้ไฮเมอร์ดิงจุ้งไฮเมอร์ดิงจุ้งไฮเมอร์ดิงจุ้งและเรียบร้อยครับ คอมที่เก่งที่สุด โอ้โห มันโกงแล้วมันซ่อมได้ที่ไม่จำกัดครั้งนี่แหละ <laughs> สูตรลับสูตรลับสูตรลับน้องๆไก่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ เออตัวตัวแนวหลังเหงามากเลยนะเว้ยไออย่างผมมองว่าอย่างเซรีอย่างอาเฟยังไม่เท่าไหร่มันยังแบบ damage มันยัง เอ อี กระจายใช่ไหมเซรียังช็อตตัวหลังได้เชี่ยไก่อะเหงาจริงเว้ยไก่คือแบบโคตรแพ้ป้อมแบบนี้แหละป้อมแบบ repair on เมติกสามอันอะเพราะว่าไก่ไก่คือมันต้องตีตัวหน้าให้ตายแล้วมันถึงจะเอาทหารไปแทงข้างหลังแล้วมันแทงข้างหลังไม่ได้อะ แบบคนเล่นอาเซียก็แบบเมื่อไหร่กูจะแทงข้างหลังวะเมื่อไหร่กูจะทำ damage ข้างหลังไปวะเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่ฉันจะสัมผัสข้างหลังไม้ได้ ขอซื้อต่อนะครับสามซ่อมเอ้ยสามซ่อมมันเก่งจริงคุณลองไปดู meta มันเก่งจริงสามซ่อมอ่ะมันเอาไว้แบบเป็นตัวแทงที่แบบมันน่ารำคาญมากเลยเว้ยมัน
สามช้อนเก่งวะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
อะไร
สามช้อนเก่งไหมอะไร
ไม่มีทางเล่นตามได้ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่น้องๆยังไม่สามารถเล่นตามได้นะครับป้อมสู้มือครับ ไฮเมอร์ดิงจุ้มป้อมอยู่แล้วอยู่ <laughs> ป้อมอยู่แล้วอยู่ต่อคือไรที่ชื่ออัปมงคลเกินไอสัตว์หัวโยก วี สอง สามซ่อมป้อมที่ไล่แค่ไหนก็ไม่ไป คอมผู้ปกครองควรให้คำแนะนำขอซ่อมหน่อยหาฟู ป้อมไม่เคยยืมตังค์ใคร อันนี้คือตัดเป็นตอนจบใช่ไหมตัดเป็นตอนจบได้ได้ได้
There is a reasons we meet.